สวัสดีทุกคน
ทุกท่านนะผม
วันนี้นะคะเราก็จะมาระบายสี3สี EP ที่1เพราะว่าน่าจะมี EP หลาย EP นะ
นี่เป็น challenge แรกที่เราได้ลงช่องนะครับ
ใช่แล้วก็
ที่ผมพูดติดๆขัดๆเนี่ยเพราะว่าผมเป็นสะอึกครับผม
<laughs> มันจะอึกนะแล้วก็รูปที่เราใช้เป็นรูป Among Us นะคะ มี3ตัว นี่ เหมือนกันเลย
ได้มา 6ตัว
แล้วก็สีที่เราจะใช้3สีเราไม่ได้ให้เลือกเองนะคะเราก็จะจับฉลาก
เราจะต้องสุ่ม
เราจะต้องสุ่มอย่างนี้นะเดี๋ยวเปิดก่อน เปิดกล่องดินสอก่อน
ขอให้ได้สีเลยนะ
ระบายสี3สีก็คือจะไม่แบบว่าฉันจะหยิบสิ
แบบเลือกนะดังนั้นจะต้องทำการจับฉลากครับผม
แบบว่า อย่างนี้นะฉันอยากได้สีนี้ฉันก็จะเอาอันนี้อย่างนี้นะ เราต้องแบบจับฉลากอย่างนี้นะสมมุตินะอันนี้นะได้สีนี้ ได้สีนี้ ได้สีนี้เราก็จะได้สีตามที่เราจับฉลากได้ มานั้นเราต้องปิดตาด้วยนะ นะยิงฉุบกันก่อนว่าใครจะได้เลือกก่อน
ตัว เอาตัววางหรือว่าเราไปอย่างนี้ดี
เดี๋ยวไปอย่างนี้ มายิงฉุบกันก่อนว่าใครจะได้ชนะ
คือถ้าสมมติว่าผมสะอื่นเนี่ยผมขอโทษด้วยนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาจริงนะ อ่ะระบายต่ออ่ะปล่อยยิงฉุบกันก่อน
ยิง
สามเต้านะ ยิง
ยิงฉุบ
ฉุบ ยิงฉุบยิงฉุบ ยิง
ยิง
ฉุบ
ยิง
ยิงฉุบ
ยิงฉุบโอ้โหยิง
ยิง ฉุบ ยิงฉุบ
พี่อาได้ก่อนนะคะเอาปิดตาปิดให้เอาเลือก3สีนะ ได้มีสีอะไรมั่งมีสีชมพู มีสีส้มเรืองแสงแล้วก็มีสีน้ำตาล
สี
น้ำตาลเข้มเสร็จเรามาเลย
โอ้โหได้สีหวานแหววเชียวนึกว่าขนมนะเนี่ย
มาตาเราแล้ว
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวนะมันตรงกับสีนี้พอดีเลยอะ เอาเลย เอาเลย
โอเคเอาอันนี้ นี้ มีสีชมพูเรืองแสงที่ไม่ได้เหลาเดี๋ยวไปเหลาเอาเลยแล้วก็มีสีเป็นสีแดง ออกสีเมจินต้าเนาะแล้วก็มีสีเหลืองค่ะ มานั้นเดี๋ยวขอไปเหลาดินสอก่อน ขอไปเหลาดินสอระหว่างเราพี่ก็ระบายไปก่อนเลย
ตามกฎนะผมถ้าสมมติว่าคุณครับผมต้องการแบบระบายพวกพออะไรพวกเนี้ย
อ่ะเอาที่เหลาดินสอมาให้
ผมอนุญาตให้ใช้สีตามที่เราอยากใช้ได้เลยพวกพออะไรพวกนี้แต่ว่าตัวละคร
ไม่
Among Us อะต้องตามสีเท่านั้นนะครับผม
แต่ต้อง นั้นก็จะให้ทุกคนโหวตนะคะฝั่งเราคือฝั่ง A ฝั่งของพี่อคือฝั่ง B
อ่ะถ้าใครเชียร์ผม
ให้น้องๆโหวตมา
ถ้าใครเชียร์ผมกด430ถ้าใครเชียร์น้องกด601มาเลย
แล้วก็ถ้าเกิดใครเชียร์นะคะเชียร์เราเถอะ พี่เราไม่สวยหรอก
ต้องวัดกันที่ฝีมือครับผมถ้าใครโหวตถูกนะ
นี่
ติ๊กคะแนนเลยอย่าดูเฉลยอย่าดูเฉลย
โอเคเดี๋ยวไปอ่านในชุมชนนะว่าใครเชียร์ใคร มา
เฮ้ยพร้อมแล้ว
3 3 2 1 เริ่ม
go
สีได้ เอาระบายตัวนี้ก่อนกัน มีเวลาอยู่ประมาณ4 นาทีนะ
ถ้าเกินผมขอโทษด้วยนะผมระบายสีไม่เก่ง
นอนระบายอะไรก็ได้นะ
ถามว่าการระบายสีเนี่ยมันง่ายไหม ยากมาก
ก็ ง่ายนะถ้าเกิดเรามีสมาธิเราก็จะระบายสีสวย
ฝึกฝีมือ
นะ
โอ้โหสีอะไรวะเนี่ย
เอาระบายส่วนตัวก่อน
ขอดูไปสัน โอ้ยสีสวยดี
เราได้สีเรืองแสง
คือพี่จะต้องทำการระบายเข้มๆผมต้องระบายเข้มๆโอ้โหโคตรยาก
ไม่ต้องระบายเข้มมากก็ได้ไม่สวย ตูดกระเด้งกระเด้งเดี๋ยวละดิ
หน้าสารหน้าต่างพี่ขอใช้เป็น สีฟ้าได้ไหมอะ หน้าต่างตัวหมาอะ
ก็ต้องแลกกับการที่ทุกคนจะต้องไปกด dislike ช่องเพื่อนคนละ1 ครั้ง
เฮ้ยไม่ได้ไม่เอาไม่เอาอย่าแช่ง
นั้นก็เอาเป็นว่าโหวตเราทีละหนึ่งละกันเนาะ
ได้
ลงโทษด้วยกันนี้
เจ็บมือ
ต้องแลกด้วยกันทุกคน ทุกคนจะต้องเชียร์เราหนึ่งครั้งนะคะอันนี้มันเป็นกฎกติกาหรือว่าทุกคนจะไม่เชียร์ก็ได้แต่ว่า
ผมจะต้องระบายเข้มๆนะเพราะว่ามันจะดูแบบเนียบๆอะ
แต่ต้องให้ของเราอะเยอะกว่านะเพราะว่า
มันเป็นคลิปภาษา
พี่วัน
โอ้
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่วันขอเอง
ระบายโคตรยากอะ โคตรยากอะ
ลงโทษในการทำอย่างนี้ สีกุดเหล่าได้นะ ถ้าก็สีกุดเหล่าได้นะ เหล่าฟรีนะจ๊ะ
เจ็บขาพี่ จุดนี้เป็นสีชมพู
อุ้ย โอ้ล่ะมาแล้ว
เฮ้ยโหอันนี้
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้าไหนก็ได้นะ ถ้าเกิดเรายืมเราก็จะบอกพี่บอล
แม่สาวพี่ขอแลกสีน้ำตาลเป็นตัวอื่นได้ไหมอะพี่ไม่ค่อยชอบเดี๋ยว
ไม่ได้นะต้องยิงฉุบกันใหม่ทุกคน อันนี้ยิงฉุบกันใหม่ก่อนมา ยิงฉุบก่อน
ยิงฉุบ
ยิงฉุบยิงฉุบ
ยิงฉุบ
อ่ะพี่อันได้สีน้ำตาลแรก
ยิง
ปิดตานะ
แน่
อ่ะเดี๋ยวเราเก็บให้อ่ะเลข เลิก เอามือข้างใดข้างหนึ่งหยิบ ได้สีอะไร
เอาสี
อ่ะยังได้สีแดงค่ะทุกคน นี่เคยระบายสีแบบนี้มาก่อนเป็น EP แรก ก็ EP ต่อไปอาจจะเป็นแบบ
ถ้าใครอยากให้น้องกับผมนะผมอยากให้ถ่ายคลิปวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยได้นะระบายสีอะไรพวกนี้บอกมาเลย
ได
จัด้ให้ทุก step
เดี๋ยวจะเปิดโหวตให้นะคะระหว่าง
เดี๋ยวไม่สามารถสีพังอ่ะเราไม่ดอก
แต่จะทำ เอาไม่ดอกเลย
มันชัน แต่ไม่ออกอะมันสันเนี่ยมันติด
ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ ขอแลกสีฟ้าหน่อย
เฮ้ยสีฟ้าพี่ใช้
แต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่ใช้ไง
ก็ได้ อ้าวสีไม่ขึ้น ทีนี้ผมอาจจะระบายช้าเพราะว่าสีมันไม่ขึ้น
สีมันก็ต้องผุดเป็นตามธรรมดาเนาะ ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าสีเนี่ยมันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมเอามืออันบิดแล้วกันนะ นี่ ระบายสีตัวนี้แล้วกัน อุ้ยสีนี้เข้มดีเข้มดี ว่าสีลิปติกนั้นเนี่ยโอ้โหเต็มหน้าเลย นี่ดูผม
ตอนนี้เราก็ใกล้เสร็จตัวหนึ่งแล้วนะเหลือแค่ตรงหมวก
น่าจะเสร็จเร็วจังอะ น่าจะพี่เสร็จตั้งนานละ
จริงอ่ะเห็นยังระบายอยู่เลย
ให้พี่ตัวเสร็จจะตัวหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวคืน เราคืนให้ แล้วก็ตัวหมวกเราจะใช้เป็นสีเหลือง
เราขอระบายหน้าต่างแบบ
หน้าต่างอะไร จะมอง
จากอมองอัดแกเป็นยามองอัดแล้ว
ก็เสร็จแล้วคนระบายสีเข้มๆมันจะสวยมากเลย ครั้งค่อยสวยกว่า เนี่ย แล้วตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วตัวหนึ่ง นี่นะพี่ยาดูดิเห็นป่ะเราเสร็จไปแล้วตัวหนึ่งสวยงาม แต่งามตามท้องเรื่อง นะก็ได้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาระบายตร
โคตรยากอะ
งนี้แล้วก็ตรงเสาแล้วก็ตรงนี้นี่ ระบายตรงพวกของให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาระบายตรงนี้แล้วกัน อาจจะไม่เหมือนจริงเพราะว่าเราจับฉลากสี
มันสั่นเยอะมากอะมันสั่นเยอะมากพี่ยังไม่เนียบเลย
เอาสีม่วงๆหน่อยนะ เอาสีแดงม่วงๆเลยนะทุกคน
นี่เสร็จแล้วตัวหนึ่ง กว่าจะเสร็จโคตรนาน เดี๋ยวต่อไปตัวสีแดงบ้างตัวสีชมพูไม่ใช่เดี๋ยวนะตัวสีชมพูตัวนี้เลย
สีแดงก็เสร็จแล้วเหรอเสร็จไปตัวหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่เสร็จไปตัวหนึ่งแล้วภาษาก็เสร็จสองตัวเอ้ยยังนี่
มันกำลังระบายตรงนี้อยู่
เอ้ ยตอนนี้คือผมกำลังนำนะ
ยังไม่นำเพราะว่าเราก็ต้องระบายตรงของตรงนี้นะปึ๊บจิ๊บจิ๊บ
ไม่ใช่ตรงนี้คือ
แต่ ตรงนี้กับ ตรงสีผิวตรงนี้ไม่ต้องระบายมันนาน
อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันเลอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ตัดสินกันที่ว่าใครระบายสวย
มันอยู่ที่ฝีมืออะว่าโค้งตัวไหน
หรือว่า ไม่ใช่มันอยู่ที่เราจะระบายสวยและถูก สวยว่า สวยหรือมันจะถูกใจน้องๆหรือเปล่าเนี่ยคือเนี่ย แหละคือสิ่งที่เรากลัวน้องๆจะไม่หมด มาต่อ EP 2นะกัน
เพราะอันนี้คือเดี๋ยวผมต้องเรียนแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมระบายในคาบแล้วอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาต่อเสริมด้วยกันนะครับผม
โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันต่อนะคะเดี๋ยวตัดคลิปต่อมา บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เดี๋ยวพี่รีบระบายแล้วก็รีบไปเลยเถอะ
ว้าว
ทำมันยังบ้างอ่ะ
ก็เริ่มเสร็จไปแล้ว